สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ PTEST CAR ครับ วันนี้เป็นพามาชมเป็นตัว Honda City ตัว 1.5 S ตัวนี้เรียกว่าตัวสตาร์ทดีกว่า ตัวพื้นฐานของตัว City เองเลย เป็นปี 2016 กับเลขไมล์70,000 กว่าเท่านั้นเองถือว่าไม่เยอะนะครับ กับรถปี 2016 อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ภายนอกคันนี้เป็นสีขาว standard รถเลยนะ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2016 เนี่ย ถ้าดูจากตัวกระจังหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์ที่ตัดกับโลโก้ตัวนี้ ส่วนของไฟหน้าเองเนี่ย ให้ดูว่ายังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์ แต่ว่าก็มีสปอตไลท์ มีทุกอย่างครบแล้ว ยังสวยงามอยู่ ตัว 1.5S ตัวนี้จะเป็น แม็ก Modulo แล้วนะ ซึ่ง แม็ก Modulo เป้รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวเหมือนตัวแต่งของตัวทาง Honda เอง แต่นี่มันจะเป็นเฉพาะตัวโลโก้แปะเป็นตัว แม็ก อย่างเดียวนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน แต่ว่าไม่ได้มี part ของ Modulo มา เพราะเป็นตัวเริ่มสตาร์ทนะ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ มีรอยเฉี่ยว กุญแจเป็นกุญแจไขปกติ กันศาสตร์เป็นกันศาสตร์ standard ครับไม่ได้จากศูนย์นะ ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายโฉมนี้ถือว่าเป็น City โฉมหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลย ก่อนหน้านี้ไปรู้สึกว่า City ไฟท้ายมันไม่ค่อยเท่มีแค่ตัวนี้กำลังสวยมากกำลังดี ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะดังนั้นเป้ขออนุญาตสรุปง่ายๆ เป็นสีขาวเดิมๆโรงงานเนี่ยที่สภาพยังสวยงามอยู่ เป้ขออนุญาตให้ประมาณสัก 70% มันจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ มีบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรทั้งสิ้น กับรถราคาเท่านี้ถือว่าใช้ได้นะ เป้เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่ง choice สำหรับคุณผู้หญิงนะที่กำลังหารถประเภทนี้ body นี้ขับง่ายสุดสรีระไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กไปด้วย เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์ต่อนะ เครื่องยนต์เป็นบล็อก 1.5 i-VTEC ที่เรียกว่าบล็อก standard ของตัว City ดีกว่าที่เป็น i-VTEC ตัวนี้ถือว่าประหยัดด้วยวิ่งด้วยนะ ถือว่าดีเลย ตัวนี้รองรับน้ำมัน E85 แล้วนะ เติม E85 ใช้นี่ประหยัดเลย สบายๆเลย ขออนุญาตดูพวกส่วนของเครื่องยนต์ชิ้นส่วนต่างๆนะมีตรงนี้นิดหน่อยไม่สวย ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรมาร่องรอยเล็กน้อยนะ ส่วนอื่นๆ เครื่องยนต์ท่อทางต่างๆสายพานสายพานอะไรยังโอเคอยู่นะ ไม่ค่อยสวยบ้างเล็กน้อยนะ ตัวกรอบสายไฟ แต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งาน ส่วนนี้เองส่วนอื่นถือว่ายังสภาพดีเดิมๆน็อตคัสซีต่างๆ ไม่มีการชนหนักแน่นอน คานทุกอย่างเดิมหมดไม่มีการแกะ ขอดูฝานิดนึง ฝาเชื่อว่าฝาเดิม ขออนุญาตสรุปห้องเครื่องดีกว่าสวยๆ ก็คือว่าเป้เชื่อว่าเป้ขออนุญาตให้ประมาณ 70% แต่ถือว่าเครื่องยนต์กำลังอะไรดีมาก เมื่อกี้ลองขับแล้วถือว่า work เลย คุ้มค่าที่เติม E85 ได้ด้วยนะครับ เรียกว่าประหยัด ใครกำลังมองหารถแบบนี้ ตัวนี้น่าสนใจครับ ประหยัดด้วย ภายในคันนี้เข้ามาก็หลักๆเลยเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์ในส่วนพื้นฐานของปุ่มต่างๆนะที่ดูทั้งหมดเนี่ยถือว่าร่องรอยแทบจะไม่ค่อยมีนะ ถือว่าปุ่มยังไม่มีลอกไม่มีอะไรทั้งสิ้น ตัวนี้จะมีตัว Econ แล้วนะครับ ในส่วนของการขับขี่แบบรักษาสิ่งแวดล้อมหมดประหยัดเลย ในส่วนของหน้าปัดนะที่เห็น ถือว่าเป็นหน้าปัดที่มองง่ายมีตัววัดรอบแล้ว แล้วก็มีไมค์ตัวโชว์ว่าขับในโหมดขับขี่ Eco อะไรต่างๆ ตัวแสดงสถานะของตำแหน่งเกียร์แล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแล้วประมาณ 70,000 กว่า ถือว่าจริงๆ มองง่ายนะ เป็น pattern ที่เวลาใครขับก็สะดวกสบายมากทางขวามือจะเป็นในส่วนของตัวเกจน้ำมัน Honda เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่ได้มีเป็นลักษณะของเกจอุณหภูมิความร้อน แต่คือเขาจะเป็นไฟโชว์เลยในสถานะ สมมุติว่าในกรณีที่เครื่อง heat หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นสถานะของหลอดไฟอุณหภูมิน้ำโชว์ ถ้าถามเป้นะเป้รู้สึกว่าในใจอ่ะอุ่นใจกว่านะถ้ามีเกจอ่ะเพราะมองทุกวันอ่ะสบายใจกว่า แต่อันนี้มันเวลาโชว์ต้อง heat แล้วหรือบางครั้งที่เครื่องยังเย็นอยู่ก็จะเป็นสถานะไฟสีน้ำเงินจริงไม่ได้มีผลอะไรนะไม่มีผลการใช้งานแต่แค่แบบขับรถที่ดูรายละเอียดตลอดเวลาชอบแบบนั้นมากกว่านะครับโอเค ถัดมาที่พวงมาลัย ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power ธรรมดาครับ ไม่มีพวก multifunction ตัวนี้เป็นตัวเริ่มสตาร์ทนะ ก็อาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะ ปกติเลย แต่พวงมาลัยสภาพยังดีอยู่สวยงามอยู่ วิทยุนะครับ วิทยุนี่เรียกว่าเป็นตัวสตาร์ทที่สามารถเล่น CD ได้ ฟังวิทยุ AM FM ได้สบายเลย เป็นตัวพื้นฐานที่ติดมากับรถเลยนะครับ เดิมๆจริงๆคันนี้ แอร์ตัวนี้จะเป็นตัวเรียกว่าเป็นหมุน manual ดีกว่านะ ไม่ใช่เป็นดิจิตอลหรืออะไรทั้งสิ้นนะ ถือว่าสะดวกสบายครับ ยืนยันครับ แอร์เย็น อันนี้แอร์เย็นไม่ต้องกังวลเลย ตัวนี้จะมีตัวรักษาการทรงตัวด้วยนะ ซึ่งสามารถปิดได้นะ ตัวสวิตช์ด้านนี้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะนี่เรียกว่าเป็นเบาะหนังสีดำทั้ง 4ตำแหน่งเลย สภาพยังใช้ได้อยู่นะ ยังสวยอยู่นะ แต่ว่าก็มีแค่ฝั่งคนขับที่แบบว่ามีร่องรอยการใช้งานที่เยอะกว่าจุดอื่นๆ มากกว่า ทั้งหมดจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานให้ความสะดวกสบายนะ มี central lock ทุกอย่างครบถ้วนหมด ใช้งานสะดวกอ่ะ คันนี้เป็นรถพื้นฐานที่ใช้งานง่ายสตาร์ทขับอย่างเดียวถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนตามระยะทุกอย่างเนี่ยถือว่าใช้ยาวๆ สบายเลย งั้นเป้ขออนุญาตสรุปนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว Honda City ตัว 1.5 S กับไมล์เพียง 70,000 กว่าเท่านั้นเองคันนี้เป้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง 409,000 บาทครับ ใครนะที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ จะติดต่อผ่านเป้ก็ตามนะ หรือว่าจะติดต่อผ่านทางเต็นท์เองก็ตาม สามารถแจ้งได้เลยนะว่าดูคลิปมาจากเป้เนี่ย ได้รับสิทธิพิเศษแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงฟรี 1 ปีเลยนะตอนนี้คือถ้าบางท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางมาดูรถเอง หรือว่ามาดูรถเอง แต่ว่าอาจจะดูไม่เป็นว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงโอเคไหมมีชนไหมหรืออะไรต่างๆ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป้ติดตามมานานแล้วเขาดูในเรื่องของรับตรวจรถทางลูกค้าสามารถโทรสอบถามเขาได้เลย ถ้ารถญี่ปุ่นแบบนี้น่าจะอยู่ราวๆไม่เกิน 2,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการมาดูรถ อันนี้รวมค่าเดินทางเขาหมดแล้วนะเขาก็จะมาตรวจจุดต่างๆทั้งหมดของรถนะครับว่ารถสมบูรณ์เท่าไหนมันเหมาะสมกับราคาไหมถือว่ามันเป็นประโยชน์ที่ดีกับลูกค้ามากเลยสำหรับบางท่านที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องการดูรถหรืออะไรส่วนต่างๆเนี่ยเป้ว่ากับการจ่าย 2,000 เพิ่มเติมตรงนี้เป้ว่าก็น่าสนใจอยู่ก็ลองติดต่อดู และตอนนี้เป้มีรับซื้อรถรับรีวิวขายรถยนต์ถ้าใครสนใจอยากขายรถอยาก turn รถโทรปรึกษาเป้ได้เลย ได้ราคาดีแน่นอน แล้วเป็นราคาที่คุณพอใจแน่นอนนะครับ ยังไงก็ตามฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel P TEST CAR ด้วย จะพยายามผลิตคลิปดีๆนะครับ หารถดีๆมาให้นะครับ ในวันนี้เป้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ